12นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับถ้าออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆพรรคประชาชนชนะแน่ แต่ถ้าออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันน้อยนะครับคนซื้อเสียงมาแน่ นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันพรุ่งนี้ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง4 ปีถึงจะมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่งฝากน้องๆที่ด้วยนะครับ น้องๆนะครับสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะครับพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับบอกลูกค้านะครับบอกพนักงานที่ร้านนะครับพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับสวัสดีครับทุกที่ร้านข้าวแกงที่อร่อยที่สุดนะครับพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับที่ดูแลความสะอาดของท้องถนนนะครับทำงานไม่หยุดเลยนะครับอากาศร้อนดูแลสุขภาพฝากเบอร์2ด้วยนะป้านะฝากนายกเบอร์2ด้วยนะครับสทเบอร์7ถึงเบอร์12พรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนนะครับวันนี้เรามีขบวนแห่นะครับเชิญชวนพี่น้องออกมาเลือกตั้งในโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายพี่น้องชาวเปรมฤทัยทุกท่านนะครับพี่น้องที่มาจับจ่ายซื้อหาอาหารเช้าในตลาดลุงพุทธแห่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับจะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสทพรรคประชาชนนะครับฝากนายกเบอร์2นะครับนายกบัตรสีเหลืองเบอร์2นะครับสทบัตรสีเขียวเบอร์7ถึงเบอร์12นะครับฝากด้วยนะครับคุณพี่ครับพี่ช่างทั้งหลายครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพรุ่งนี้มีการเลือกตั้งนายกนะครับและสทเทศบาลบางเมืองของเราขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเข้าคูหานะครับเลือกพรรคประชาชนนายกเบอร์2นะครับนายกเบอร์2สทเบอร์7ถึงเบอร์12นะครับฝากด้วยนะครับน้องๆครับมาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับให้โอกาสพรรคประชาชนเข้ามาบริหารเทศบาลตำบลบางเมืองนะครับ เพื่อมาผลักดันนโยบายทั้งหลายสวัสดีครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับสสของท่านนะครับพี่สุเทพภูอ้นนะครับพี่สุนทรบุญยอดผู้นำแรงงานอยู่บนรถคันนี้นะครับมาเชิญชวนพี่น้องแรงงานทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันพรุ่งนี้ นะครับนายกเบอร์2นะครับนายกเบอร์2นะครับ ศูนย์ BYD นะครับนายกเบอร์2นะครับสทเบอร์7ถึงเบอร์12นะครับสทเบอร์7ถึงเบอร์12นะครับขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านรวมพลังนะครับคนอยากเลือกตั้งรักประชาธิปไตย4 ปีถึงจะมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้เป็นโอกาสที่เหมาะสมนะครับที่พี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้ครับฝากเบอร์2ด้วยนะครับร้านทำเบาะนะครับฝากเบอร์2ด้วยนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับพี่น้องที่กำลังสัญจรไปทำงานในเช้าวันเสาร์นี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับวันพรุ่งนี้มีการเลือกตั้งนายก และสทเทศบาลตำบลบางเมืองของเราพรรคประชาชนขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนายกบัตรสีเหลืองเบอร์2นะคุณพี่นายกบัตรสีเหลืองเบอร์2นะครับสทบัตรสีเขียวเบอร์7ถึงเบอร์
ไปทางไหนอ่ะ
12 เบอร์7ถึงเบอร์12นะครับพรุ่งนี้คูหาเลือกตั้งเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง 5โมงเย็นนะครับ
ไม่รู้ค่ะ ถ้าเรายังไม่รู้ช่วงที่แยกอะไรเราก็รอดู
ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันให้โอกาสพรรคประชาชนของเรานะครับได้มีโอกาสเข้ามาบริหารเทศบาลตำบลบางเมืองนะครับมาขับเคลื่อนนโยบายทั้ง14นโยบายไม่ว่าจะเป็นการนะครับจัดตั้งศูนย์นะครับเลี้ยงเด็กเล็กในชุมชนใกล้บ้านของเรานะครับโรงเรียนประถมศึกษา3ภาษานะครับเพื่อดูแลพี่น้องลูกหลานของเรานั้นให้มีความพร้อมการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษานะครับ
ก็รอตามเขา ก็ได้ เขาเรียก วางรถ
ทุนการศึกษาปีละ5ล้านบาทนะครับจากเทศบาลประชาชนเพื่อดูแลลูกหลานของเราให้ทุกคนนั้นนะครับเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับศูนย์บริการฟอกไตกับพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคไตนะครับรถพยาบาลฉุกเฉินดูแลผู้ป่วยส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับลานกีฬาในชุมชนทุกชุมชนนะครับสวัสดีครับ สวนสาธารณะขนาดใหญ่ในเทศบาลตำบลบางเมืองของเราเป็นปอดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับรถบริการดูดซ่วมนะครับส้วมเต็มเป็นปัญหาเป็นภาระของพี่น้องนะครับสร้างความเครียดให้กับพี่น้องรถบริการดูดซ่วมจากเทศบาลประชาชนของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ่ายทอดสดเสียงการประชุมสภาเทศบาลเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับฟังนะครับตามนโยบายที่พรรคประชาชนได้แจกถึงบ้านทุกหลังนะครับในเทศบาลนะครับหลังหนึ่งได้ 2-3 ใบแล้วนะครับวันนี้โค้งสุดท้ายนะครับจะมาเชิญชวนว่าพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่กำหนดอนาคตของเทศบาลบางเมืองถ้าท่านเห็นว่า
น่าจะเลยไปแล้วก็ไปเข้าทางฝั่งโน้นอ่ะ
พรรคประชาชนมีนโยบายที่ดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนา
ในหมู่บ้าน
เข้าคูหากาเบอร์2นะครับเข้าคูหากาเบอร์2บัตรสีเขียวนะครับกาเบอร์7ถึงเบอร์12บัตรสีเขียวเลือกสทกาเบอร์7ถึงเบอร์12นะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังไปประกอบภารกิจไปทำงานในเช้านี้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนายกและสทพรรคประชาชนขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าคูหาวันพรุ่งนี้กาเบอร์2นะครับเบอร์2เลือกนายกเบอร์2นะครับผมดร.ประสิทธิ์เสทรงธรรมนะครับพร้อมด้วยสสสุเทพอู่อ้นนะครับสสนะครับ
ฝนตก เขายังตก
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับเบอร์2นะครับนายกเบอร์ 2 นะครับนายกเบอร์ 2สทเบอร์7ถึงเบอร์ 12นะครับเบอร์7 ถึงเบอร์12ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องชาวลุมพินีมิกนะครับพี่น้องชาวร่มโพ
เขาชิดซ้ายแล้ว เขาเริ่มชิดซ้ายแล้ว ชิดออกขวาขวา ก็ที่ว่าไปฝั่งนู้นอ่ะ
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆเพื่อร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงเทศบาลตำบลบางเมืองของเรานะครับร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงเทศบาลตำบลบางเมืองของเรา ขอโอกาสพรรคประชาชนนะครับได้มาบริหารเทศบาลบางเมืองของเรานะครับวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ
อยู่กลุ่มข้างหน้าเนี่ย
พรรคประชาชนนะครับนายกเบอร์ 2นะครับพรรคประชาชนนะครับบัตรสีเหลืองนายกเบอร์ 2นะครับ พี่น้องที่มาจับจ่ายซื้อหาอาหารในตลาดพัฒนามาร์เก็ตแห่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับ นายกบัตรสีเหลืองเบอร์ 2นะครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับพี่น้องซีเกตที่รักทุกคนนะครับ บัตรสีเหลืองนะครับกาเบอร์ 2นะครับบัตรสีเหลืองกาเบอร์ 2บัตรสีเขียวเลือกสทกาเบอร์ 7ถึงเบอร์ 12นะครับพี่น้องนะครับผู้เติมน้ำมันนะครับน้องๆปั๊มบางจากนะครับ พรุ่งนี้มีการเลือกตั้งกันนะครับขอเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกผู้บริหารเทศบาลนะครับเราเป็นคนกำหนดนะครับเราฐานะเจ้าของเงินเจ้าของภาษีนะครับ
เราอยู่ก่อน
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เทศบาลบางเมืองของเรานั้นมีการเลือกตั้งนะครับมีการเลือกตั้งขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องชาวซีเกตนะครับพี่น้องชาวซีเกตนะครับวันนี้นะครับสสสุเทพปิงแรงงานนะครับพี่สุนทรบุญยอดนะครับสสปีกแรงงานนะครับมาช่วยหาเสียงครับมาเชิญชวนพี่น้องแรงงานทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะครับรวมพลังนะครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับมีการเลือกตั้งและเป็นการเลือกตั้งวันอาทิตย์นะครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนั้นมีเวลาที่จะออกไปแสดงพลังไปใช้สิทธิ์ของพวกเรานะครับ
ออกเลยออกเลย
แดงนะครับ ก็หมายเลข2นะครับ ขอทีมงานนะครับ มาขอโอกาสพ่อแม่พี่น้อง
พี่ครับสวัสดีครับคุณพี่ขอบคุณครับฝากชีวิตใหม่นะ
มากำลังใจนะครับ ศิลปะของเรานะครับ
ฝากนิดนึง นะครับฝากเบอร์ 2ด้วยนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับฝากพี่ที่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับนายกเบอร์ 2นะครับนายกเบอร์ 2นะสทเบอร์ 7ถึงเบอร์ 12 นะครับสทเบอร์
จะดูกันไปนะครับเล่นกล้องกัน ครับ
7 ถึงเบอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
12 นะครับ วันเสาร์นี้โค้งสุดท้ายนะครับขอการใช้เสียงเป็นมา
สวัสดีนะครับคุณแม่สวัสดีนะครับ สนุกมาให้โอกาสพวกเรานะครับ
เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้
นะ ดูในเบอร์ 2นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ร่วมพลังกัน
4 โมงถึงนะครับ5 โมงเย็น วันที่เบอร์2เพื่อหน้านะครับ
นายกเบอร์ 2นะครับสทเบอร์ 7ถึงเบอร์ 12นะครับ
น้อง
นายกเบอร์ 2นะครับสทเบอร์ 7ถึงเบอร์ 12นะครับสวัสดีครับฝากน้องๆพี่ๆด้วยนะครับ ซอยศรีสมิทนะครับวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองของเรานะครับฝากน้องด้วยนะครับฝากคุณพี่ด้วยนะครับนายกเบอร์ 2นะครับนายกบัตรสีเหลืองเบอร์ 2นะครับสทบัตรสีเขียว